แล้วประกอบกิจการเกี่ยวอะไรครับ
ก็จัดหาพยาบาล
จัดหาพยาบาลแพทย์ให้กับ
ให้กับห้องปฐมพยาบาลโรงงาน
นะครับ ตอนนี้ พยาบาลที่เราจัดหานี่เป็นพวกไหนครับ
เป็นพวกไหนคือ
หมายถึงว่าเป็นพยาบาลอะไรยังไง
ก็พยาบาลวิชาชีพ
ผดุงครรภ์ทั่วไป
นะครับ
มีใบอนุญาตไหม มีทุกคนหรือเปล่า
ทุกคน
ก็ที่มาสมัครก็มีทุกคนนอกจากพาร์ทไทม์เขาอาจจะไม่ได้ให้เรามา
เออใช่แต่พาร์ทไทม์เขาจะไม่ได้
ทราบว่าเขามีใบอนุญาตหรือไม่นะครับก็เขาจะขอไปพบ กับเจ้าหน้าที่เราวันพรุ่งนี้
มีปริมาณ
ถูกไหมเป็นลักษณะที่มัน ใครจะไปกินยกขวดอย่างนี้กิน
น้องคนไหนฮะ
ยังไม่ถูกอยู่เลยนะจ๊ะ
เอาไปโรงพักหรือว่า
มีเยอะมีเยอะ
ที่มีถังพักขยะติดเชื้อไว้
ก็ถ้า ก็คือประกอบกับในส่วนที่เขาให้การนะครับว่า ทางทีมงานของเขาบอกว่าจัดส่งพยาบาลเข้าไปประจำสถานประกอบการเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปฐมพยาบาลมีอะไรต่างๆเข้าใจว่าขยะพวกนี้ก็มาจากห้องปฐมพยาบาลของโรงงานสัตว์